เอาละครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็อยู่กับช่อง ZEROONE อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอน หาโทเค็นดาวนะครับเหรียญดาวห้าดาวนะครับ เพื่อจะเอาไปแลกนักเตะได้ฟรีๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงตรงภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจต่างๆนะครับ ก็ จะมารับ เจ้าตัวของเหรียญห้าดาวตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับนี่ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่สอง choice นะครับ ก็จะเป็น choice พรีเมียมแล้วก็ choice ของสายฟรีนะครับ choice แรกตรงนี้ก็จะเป็น choice ของสายฟรีนะครับ เราก็จะมาหาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงพรีเมียมนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นของสายเติมนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเงินเยอะๆหรือว่าเป็นสายเติมก็ไปเติมเอาได้นะครับ ก็เป็นทำเป็นการทำภารกิจรายวันนะครับ หรือว่าภารกิจทั่วไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือภารกิจสายฟรีนะครับ เพื่อรับเหรียญห้าดาวไปแลกนักเตะฟรีๆนะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้เลย เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ continue เข้าไปนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีหลายเหรียญมากเลย มี จี พี แจกด้วย ในส่วนของตรงแรกนะครับ ก็จะเป็นการเล่นแมตช์ทัวร์อีเวนต์นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านของโหมดทัวร์อีเวนต์ครับ ที่จะเล่นเอากิจกรรมเอาเหรียญห้าดาวไปแลกนักเตะฟรีๆนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ กดไปที่แมตช์ Dream Team นะครับ นี่อันที่สองนะ Dream Team โอเคครับ กดเข้าไปเลยครับผม เมื่อกดเข้ามาแล้วมันก็จะมีอยู่สาม choice นะครับ เป็นโหมดออนไลน์นะครับ ตรงกลางแล้วก็โหมดซ้อมด้านขวานะครับ เราก็จะไปเล่นอีเวนต์นะครับ ที่เป็นรูปอ่า ทีมแมนยูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่กำลังเดินออกมาเนาะก็จะเป็นโหมดอีเวนต์ก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับก็กดเข้ามาแล้วมันก็จะมีอยู่สามแบบนะครับที่เป็นโหมดเอ่อทัวร์อีเวนต์นะครับที่สามารถเล่นได้เนี่ยก็จะเป็น Starter นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี Bayern Munich นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นสามโหมดล้วนๆเลยนะครับ User Match ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโหมดออนไลน์นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ ก็จะเป็นสามโหมดนี้แล้วก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ เล่นให้ครบห้าแมตช์เท่านั้นนะครับ ก็จะได้รับทั้งด้านของเหรียญห้าดาวเอาไปแลกนักเตะฟรีๆได้เลยนะครับผมนี่เล่นง่ายๆเลยครับ เล่นจบแค่ห้าแมตช์เท่านั้นห้าแมตช์ย้ำห้าแมตช์นะครับ แค่ห้าแมตช์เท่านั้นก็จะได้รับไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป รับเหรียญห้าดาวนะครับ แล้วก็ไปเปิดนักเตะแลกนักเตะกันเลยนะครับ ว่าจะแลกได้จริงหรือไม่นะครับ มามาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน อันแรกนะครับนี่ continue ไปเลยครับ จะเป็นภารกิจแรกนะครับ นี่ ผมทำสำเร็จไปแล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณห้าภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะอันนี้คือผมทำน่าจะทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็เลยรับไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเหลือภารกิจต่างๆในนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็มาทำภารกิจตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือถ้าทำภารกิจเสร็จแล้วมันก็จะเป็นติ๊กถูกแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมเนาะ เราก็จะลองไปเปิดกันดูนะครับผม ก็จะไปอยู่ที่ Contract เลยหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะ จะไปอยู่ที่ Contract เลยนะครับ กดมาอันแรกนะครับ Special Player List นะครับ กดไปเลยตรงเปิดแพ็คนะครับ นี่เนาะก็จะมีให้เลือกเปิดกันเยอะแยะนะครับ นี่ก็จะเป็นแพ็คนี้เลยนะครับ ที่เราสามารถเอาเหรียญห้าดาวมาแลกนะครับ นี่นะครับผมมีเหรียญห้าดาวอยู่แล้วหนึ่งเหรียญนะครับผมโอเคเนาะเราก็สามารถเลือกแลกได้เลยนะครับแลกได้ทุกตัวเลยนะครับ ในนี้ก็เลือกเอาเลยส่วนตัวผมนะครับ ผมจะเลือก ที่ตัวสนใจที่ผม คาดไว้นะครับ ก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ แล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับเบนเซม่ากูตัวครับเจากาเซโลครับลูกาโมลิก เอาง่ายๆครับทุกตัวนี่น่าเปิดน่าใช้หมดเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นแพ็คที่น่ารอคอยเป็นแพ็คที่น่าเปิดมากๆนะครับ ส่วนตัวผมที่เลือกเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วกันนะครับผมนี่ ก็จะใช้เหรียญห้าดาวหนึ่งเหรียญนะครับ ก็กดทรายไปเลยนะครับ นี่ทราย นี่นะครับ เราก็จะได้นักเตะตามที่เราแลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ เรียบร้อย เพียงเท่านี้ครับเราก็จะสามารถเอาเหรียญห้าดาวมาแลกนักเตะไปใช้กันฟรีๆได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมก็ ใครดูคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ZEROONE ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ